เขาเกิดมาเพื่อเป็นเจ้าชาย แต่กลับเลือกวางมงกุฎเพื่อหาคำตอบของชีวิต นักเล่าข้ามเวลาวันนี้ขอเล่าเรื่องของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้สละทุกสิ่งเพื่อเข้าใจทุกสิ่ง เจ้าชายสิทธัตถะ ประสูติในเมืองกบิลพัสดุ์แคว้นศากยะ บริเวณที่ปัจจุบันคือชายแดนเนปาล ประเทศอินเดีย คืนประสูติพราหมณ์ทำนายว่า พระองค์มีทางเดินได้สองแบบ ถ้าไม่ออกบวชจะเป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกบวชจะเป็นผู้รู้แจ้ง พระบิดาจึงเลือกเส้นทางแรก สั่งให้เลี้ยงดูลูกด้วยความสุขเท่านั้น จัดให้สร้างวังสามฤดู จัดงานรื่นเริงไม่ขาด และห้ามทุกคนพูดถึงความแก่ ความเจ็บและความตาย โลกของเจ้าชายจึงมีแต่ความสวยงาม แต่ในใจของเขากลับรู้สึกว่า ความสุขนี้บางอย่างมันไม่เต็ม เมื่อเจ้าชายขอออกนอกวังเป็นครั้งแรก สิ่งที่เห็นตรงหน้ากลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งคำถามต่อชีวิต ภาพแรกชายแก่ หลังค่อมเดินช้า ภาพที่สองคนป่วย หายใจแผ่ว ภาพที่สามศพริมทาง และภาพสุดท้ายนักบวชผู้สงบเย็น สิทธัตถะถามสารถีว่าคนเหล่านี้เป็นแบบนี้ เพราะอะไร คำตอบคือ เพราะทุกคนหนีความทุกข์ไม่พ้น ประโยคนั้นเหมือนค้อนที่ทุบกำแพงโลกเดิมให้พังลง ทำให้เจ้าชายเริ่มถามตัวเองว่า ถ้าหนีทุกข์ไม่ได้แล้ว ความสุขที่แท้คืออะไร แม้มีพระชายาและพระโอรส คำถามเดิมก็ยังอยู่ในใจไม่เคยจางลง คืนหนึ่ง เขามองดูครอบครัวที่หลับสนิท แล้วคิดกับตัวเองว่า เรารักพวกเขา แต่เราต้องไปเพื่อหาความจริงของชีวิต คืนนั้นเองสิทธัตถะวางดาบวางมงกุฎแล้วเดินออกจากวังในความมืด จากเจ้าชายในวังทอง สู่ชีวิตของผู้แสวงหาที่มีคำถามเดียวอยู่ในใจว่า อะไรคือความจริงของชีวิต หลังออกจากวัง พระองค์ศึกษาเรื่องสมาธิอย่างจริงจัง จนจิตสงบนิ่ง แต่รู้ว่ายังไม่ใช่คำตอบ จึงลองอีกทางหนึ่ง คือการทรมานตน อดอาหาร ลดการนอน ฝืน ความเจ็บ จนร่างกายผอม เหลือแต่กระดูก แต่ยิ่งทรมานเท่าไหร่ จิตยิ่งฟุ้งมากขึ้น เพราะร่างกายไม่มีพลังให้ตั้งมั่นได้ และเมื่อฝืนมากเกินไป สมาธิก็หลุด เพราะความเจ็บกินพื้นที่ทุกความคิด สิทธัตถะเห็นความจริงที่ชัดเจนว่า วิธีที่เลยขีดสมดุลทำให้จิตไม่สงบ พาไปไกลจากคำตอบที่ตามมาหา ความสุขเกินไปก็หลง ความเจ็บเกินไปก็ฟุ้ง ความจริงอยู่ที่ตรงกลาง วันหนึ่ง หญิงชาวบ้าน ชื่อ สุชาดา นำข้าวมธุปายาสมาถวาย สิทธัตถะรับไว้ไม่ใช่เพราะอยากเสพสุข แต่เพราะรู้แล้วว่า ร่างกายคือ เครื่องมือ ถ้าร่างกายพังใจก็เห็นอะไรไม่ชัด นี่คือก้าวแรกของทางสายกลาง ไม่เสพสุขเกิน ไม่ทรมานเกิน แต่ดูแลชีวิตให้พอดีเพื่อเดินต่อ สิทธัตถะนั่งลงใต้ต้นโพ ริมแม่น้ำเนรัญชรา ตั้งใจว่าจะไม่ลุกขึ้น จนกว่าจะเข้าใจชีวิตนี้จริงๆ พระองค์เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในใจ ความสุข ความกลัว ความเจ็บ ความคิดที่ไหลไม่หยุด จนคืนหนึ่ง ในความสงบนั้น พระองค์เข้าใจสิ่งที่ภายหลังเรียกว่า อริยสัจสี่ ทุกข์ มีชีวิต มีความไม่สมหวัง สมุทัย เหตุแห่งทุกข์คือ ความยึดและความอยาก นิโรธ ความทุกข์ดับได้ ถ้าวางการยึด มรรค เส้นทาง8ข้อ ที่พาไปสู่ความดับทุกข์ นี่ไม่ใช่คำสอนลึกลับ แต่เป็นแผนที่ชีวิตที่ใครก็ทดลองเองได้ในชีวิตจริงวันนี้ หลังตรัสรู้ พระองค์ไปยังสารนาถแบ่งปันสิ่งที่ค้นพบกับนักบวช5คน และเริ่มหมุนกงล้อแห่งธรรม สุดขั้วนอกตัวทำให้เราเหนื่อย สุดขั้วในใจทำให้เราไกลจากคำตอบ บางทีการกลับมายืนตรงกลาง อาจเป็นความกล้าหาญที่สุดของมนุษย์คนหนึ่ง นี่คือบทเรียนจากเรื่องของพระพุทธเจ้า และจากเวลาที่ไม่เคยโกหกใครเลยสักครั้ง